สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่หอสมุด BU นะครับ มหาวิทยาลัยกรุงเทพของเราเนี่ยหอสมุดจะตั้งอยู่ที่ตึก 46 นะครับและอยู่ที่ชั้น 3 นะครับเอาล่ะได้เวลาแล้วเราก็ไปกันเลย หลังจากที่เราขึ้นลิฟต์มาแล้วนะครับที่ชั้น 3เนี่ยเราจะเจอส่วนแรกนะครับคือโซนประชาสัมพันธ์ซึ่งโซนนี้จะบอกถึงกิจกรรมแล้วก็บริการของเราที่มีนะครับหลังจากที่เรามาดูกันแล้วไปกันต่อเลย แล้วหลังจากที่เราเข้ามาโซนที่1ครับโซนนี้คือโซนคอมพิวเตอร์นะครับจากที่เห็นครับนักศึกษาสามารถใช้ในการค้นหาหรือสืบค้นข้อมูลได้ครับการใช้งานเนี่ยเราจะไปใช้รหัสนักศึกษานะครับในการเข้าใช้งานแต่ละเครื่องครับส่วนหูฟังเราก็มีให้บริการโดยใช้1บัตรนักศึกษาและได้ที่เคาน์เตอร์ทางด้านนู้นครับเดี๋ยวเราจะแนะนำต่อไป ในตอนนี้เราอยู่กันที่เคาน์เตอร์ปริ้นงานครับซึ่งนักศึกษาสามารถมาถ่ายเอกสารได้ที่นี่โดยราคาเนี่ยจะมีตั้งแต่ A4 แล้วก็ A3 นะครับซึ่ง A4 เนี่ยจะอยู่ที่ขาวดำแผ่นละ1บาทภาพสี10บาทส่วน A3 เนี่ยแผ่นละ2บาท แต่ถ้าเกิดเป็นภาพสีเนี่ย15บาทต่อหน้าแล้วก็เรายังมีบริการก๊อปปี้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำงานแล้วเราต้องการปริ้นเอกสารก็มาที่เคาน์เตอร์นี้ได้เลยครับ เอาล่ะมาถึงโซนที่ยอดฮอตฮิตที่สุดของเราแล้วก็คือโซนบริการบอร์ดเกมครับซึ่งนักศึกษาสามารถเข้ามาใช้บริการได้โดยใช้บัตรนักศึกษา1ใบต่อเกม1เกมและเล่นกันเป็นกลุ่มได้และข้างหลังที่เห็นนะครับก็คือ บอร์ดเกมใหม่และก็บอร์ดเกมยอดฮิตของเราซึ่งมีทั้งคำต้องห้าม werewolf ต่างๆเรามีอูโน่ด้วยนะ ว้าวหอสมุดมีห้องนี้ด้วยเหรอ นี่คือห้อง Netflix ครับ ห้อง Netflix เนี่ยเราสามารถเข้ามาดูพักผ่อนหย่อนใจกับเพื่อนๆได้ โดยใช้บัตรนักศึกษา 5 ใบ กับนักศึกษาอีก 5 คน มีระยะเวลาในการใช้งาน 2 ชั่วโมงเพียงเท่านี้ทุกคนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ครับ ทีนี้ถ้าเกิดต้องการติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อที่เคาน์เตอร์ด้านนู้นเลยนะครับ และที่เห็นตรงนี้นะครับก็คือชั้นหนังสือของเรานะครับ ชั้นหนังสือของเราเนี่ยมีหนังสือให้บริการมากกว่า 100,000 เล่ม ถ้าเกิดนักศึกษาต้องการเนี่ยสามารถมาสืบค้นหรือว่าใช้บริการของเราได้เลย และถ้าเกิดต้องการยืมคืนเนี่ยจะอยู่ที่เคาน์เตอร์ถัดไปครับ ตามกันมาเลย เอาละครับ ตรงนี้ที่เห็นนะครับก็จะเป็นเคาน์เตอร์บริการยืมคืนหนังสือนะครับ ซึ่งนักศึกษาสามารถมาใช้บริการได้เลย โดยใช้บัตรนักศึกษาเพียงแค่1ใบเท่านั้น นักศึกษาปริญญาตรีเนี่ยมี limit อยู่ที่ 10 เล่มต่อ 1 คน ซึ่งเป็นเล่มละ 7 วัน ทีนี้นักศึกษาสามารถที่จะมาทำการยืมต่อได้ด้วยตัวเอง หรือว่าผ่านทาง LINE Account นะครับ และที่เห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นชั้นหนังสือใหม่แล้วก็วารสารนะครับ ซึ่งตรงนี้นักศึกษาสามารถเข้ามาใช้บริการหรือว่าหยิบอ่านได้เลยครับ เอาละครับเราจะมาถึงจุดที่เป็นโซนที่สนุกสนานที่สุดนะครับนั่นคือโซนบอร์ดเกมโซนบอร์ดเกมเนี่ยนักศึกษาสามารถมาใช้เล่นบอร์ดเกมได้หลังจากที่ยืมมาจากเคาน์เตอร์บริการแล้วนะครับทีนี้เราจะสามารถสนุกกับเพื่อนๆได้ตามที่เราต้องการเลยครับ เอาล่ะนอกจากห้องสมุดทั่วไปที่เราให้บริการแล้ว แล้วก็ยังมีห้องสมุดดิจิตอลด้วยครับอันน่ะงงละสิห้องสมุดดิจิตอลคืออะไร Digital Library ของเรานะครับ มีให้บริการทั้ง e-books ภาษาไทย และ e-book ภาษาอังกฤษ รวมไปถึง Learning Hub และ Online Resource และส่วนสุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับว่าหอสมุดเราตั้งอยู่ที่อาคาร 46 ชั้น 3 ครับ ให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 8 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ และช่องทางการติดต่อก็จะขึ้นให้ตรงนี้เลยครับ อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ